หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ พี่อีฟค่ะ
น้องเค้กค่ะ
พี่ข้าวค่ะ
วันนี้นะคะ พี่อีฟพี่ข้าวน้องเค้กนะคะ มากับกล่องอะไร
พัสดุ
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
ใหญ่
หนักมากเลยแหละ ตู้กล่องนี้นะคะ ส่งมาให้พี่น้องพี่อีฟพี่ข้าวน้องเค้กนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะ ว่าด้านในมีอะไรฮะก่อนอื่นนะคะ
ข้างในมีอะไร
อย่าลืมกด subscribe ให้พี่อีฟด้วยนะคะ
เพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ และกดกระดิ่งตรงนี้นะคะ
จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปเนาะ มาเริ่มกันเลย เปิดเลย
มีคัตเตอร์
คัตเตอร์คัตเตอร์คัตเตอร์
นี่ไง
เค้กไม่เกี่ยวแล้วนั่นยางลบละ มาเปิดเลย อ่า ด้านในเป็นลักษณะแบบนี้นะ ใหญ่เบ้อเร่ออ่ะ ให้บอกทีลองเค้กทายว่าเป็นอะไร
หนูหาว่าน่าจะเป็นเพราะกระเป๋าดินสอหนูเห็นมันมีอะไรไม่รู้เป็นพลาสติกอะ
ปอดดินสอ น้องข้าว
กระเป๋าสะพาย
เกี่ยวกับอะไรรู้ป่ะการ์ตูนอะไรรู้ป่ะ
เอลซ่า
เอาเอลข้าวว่าเอลซ่านะน้องเค้กล่ะ เร็วเร็วเร็วว่าอะไร
หนูว่ามันน่าจะคือพวกแบบของผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
ของผู้ชายนะคะ โอเค ข้าวว่าไม่มีลายนะคะ น้องเค้กว่าเป็นของผู้ชาย หรือว่าเอลซ่าของน้องข้าวนะ น้องๆคิดว่ามันเป็นอะไรคะมาทายกันเลยนะคะ อ่ะเปิดพร้อมกันเลยอ่ะข้าวค่อยๆดึงออกมา อะไรอะไรอ่ะ
โปเกมอน
ใช่หรอ
คืออะไร
โอ้โหอ่ะข้าวจิไป
อ๋อมันคือกระเป๋าเป้โปเกมอนไม่ใช่เอลซ่า
อ่ะมีอะไรอีกมีอะไรอีก
เฮ้ยมันคือตัวอะไรอ่ะแล้วก็มีโต๊ะ
อ่ะดึงออกมา ดึงออกมา
อันนี้อันนี้หนักอันนี้หนัก
โอ้โหหนักดึงออกมาทั้งหมดเลย อุ้ยใหญ่มาก
นี่คือป้ายทะเบียนรถของใครกรุณามารับคืนด้วยค่ะ
มีอะไรมั่งเนี่ยเยอะมากเลยอ่ะ เป็นของ limited นะคะ จากโปเกมอนนะคะ ทีมงานโปเกมอนนะคะ ส่งมาให้พี่อีฟนะ
แล้วนี่คืออะไรอ่ะ
ก็จะมีนี่ อันนี้คือ คืออะไร ที่ใส่พรบรถยนต์นะคะ
ไอ้นี่คือ
เอาให้ค่าติดพรบจักรยานไว้
โอ้ย
<laughs> อันแรกนะคะ เป็น
กระเป๋าดินสอโปเกมอน
กระเป๋าดินสอโปเกมอน
กระเป๋าดินสอโปเกมอนนะคะอ่ะเปิดออกมาเค้ก อันที่สองเป็น เป็นอะไรน้องข้าวเลยสมุด
สมุด
สมุด
อ่ะถือ ต่อไปเป็น
เปิดหมด
สีเมจิก
เฮ้ย เหมือนที่สองเลยนะ ออกสีเมจิกใช่ปะอ่า ต่อไปเป็น
สมุดภาพระบายสี
อันนี้เหมาะกับเค้กมากเลย เหมาะกับวัยเจริญเรียนรู้มากเลยนะคะ <laughs> เค้กทำอะไรอยู่คะ ต่อไปคือ
ไฟฉา
ไฟฉา
อ่ะ
ย
ย
น้องเค้กแกะออกมา อันนี้ก็เป็นดินสอสีไม้นะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรน้องเค้ก
โต๊ะโปเกมอน
ใครรู้จักตัวการ์ตูนในนี้มั่งว่ามีอะไรบ้าง
หนูรู้นี่ไงโปเกมอนตัวเดียว
หนูไม่รู้เลย
โห น้องข้าวล่ะ
ไม่รู้เลย
อันนี้ก็คือโต๊ะเครื่องเขียนนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเค้กไว้เขียนนะทำการบ้าน
อันเนี้ยมันคือไฟฉายโปเกมอน
ค่ะ
มันสามารถเปิดตรงตูดได้
เปิดยังไงอะ
เนี่ยหมุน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 ออกอะ
เอาไว้ใส่อะไรได้อะ
ข้างหลังมันเนี่ยตรงนี้มันเป็นนี่สติกเกอร์
อ่า แล้วก็ความพิเศษของมันอยู่ตรงไหน
คือความเสียงมันมันจะมีลายออกมาให้มันเปิดปุ่มตัวเนี้ยต้องใส่ถ่านก่อนนะ
ค่ะ
แล้วก็เปิดเสร็จแล้วมันก็จะมีรูปภาพเห็นไหม
แล้วไง รูปอะไรอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ว่าแล้วถ้า
เป็นตัวเป็นตัวโปเกมอนปะ
เป็นตัวโปเกมอนถ้าเรากดตรงสีเหลืองเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนภาพ
อ่ะต่อไป
นี่ไงปิกาจู นี่ไง มันไว้เล่นกับที่มืด มันก็จะมีรูปออกมา
อ่า
แล้วก็กด
มันก็เปลี่ยนรูปไปเรื่อยๆใช่ปะ
มันต้องเล่นกับที่มืดมันจะสวยแล้วก็ให้มันขยายใหญ่
อันนี้มันสว่างอยู่นะแต่ก็มองเห็นอยู่ใช่ไหม
เห็น
เห็นสวยมาก พี่รู้จักตัวเดียวนะคะคือตัวปิกาจู
โปเกมอนนี่นี่นี่น่ารักนี่น่ารัก
ตัวอื่นพี่ก็ไม่รู้จักสวยเนาะ
ช่วย
อ่าอันนี้คือของที่เค้กประทับใจที่สุดเลยนะคะคือ
มันคือกระเป๋าลาก
โปเกมอนเอ้ยปิกาจูเหรอ
กระจู ปิกาจ
ปิกาจูเออใช่
ู
ลากยังไงได้บ้างเนาะ
ดึงดึงขึ้นดึงขึ้น
ไหนดูดิ โอ้แล้วก็มีของ
โหข้างในมันมีนี่ด้วยที่รัดหนังสือ
ก็คือเป็นกระเป๋าลากนะคะนี่ดึงขึ้นแล้วก็
ลาก
ลากไปโรงเรียนได้นะคะให้สำให้น้องเค้กเนี่ยสามารถใส่ของไปโรงเรียนได้นะแล้วก็ข้างหน้าเนี่ยก็มีกระเป๋าหนึ่ง ตรงนี้หนึ่งใบ
หนึ่งล็อก
ข้างๆก็ใส่น้ำได้ด้านในนะคะนี่
ก็ถ้าหนังสือมันล้ม
ที่ล็อกอ่ะเออเนี่ย
ก็มาล็อกรวมกัน
เห็นไหม หันหลังหันหลังหน่อย นี่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนตอนแรกว่าจะจบมันมีอะไรนะ
เสื้อ มีเสื้อ
เสื้อ
ใช่ใช่เราเปิดออกมาก่อนนะเป็นเสื้ออะไร
เบอร์ด้วย
ทำไมมันไม่เห็นเลยวะ
ทุกคนแบบ
หนูเห็น
อ่ะลองเค้กเปิดดิ ดึงออกมา
อุ้ยกางเกง
เฮ้ยมีกางเกงด้วยอ่ะ
มีหมวก
หุยน่าอ้าวโห
ของเด็ก
ของเด็กแล้วพี่ใส่ได้ไหมอ่ะ
ดูหนูใส่ดิ
ต้องให้ต้องให้อุ้มบุญแล้วล่ะ นี่นะคะเป็นชุดนะคะของเด็กนะคะเค้กก็ใส่ได้นะใส่ได้ขาเดียว ข้าวว่า
ใส่ไม่ได้เลย
ติดตรงตั้งแต่คอมาเลยนะคะนี่ น่ารักเนอะแต่ว่ามันใส่ไม่ได้ไงมันเด็กเกินไปอ่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณทางทีมงานโปเกมอนไทยแลนด์นะคะที่ส่งของ
โปเกมอนไทยแลนด์
limited นะคะเกี่ยวกับโปเกมอนนะคะมาให้พี่อีฟนะคะแล้วก็น้องข้าวน้องเค้กนะคะตอนนี้เลือกกันไม่ถูกเลยนะพี่ตอนนี้พี่เลือกอันนี้น้องเค้กเอาไปแล้วนะคะแล้วก็พี่จะให้ในชุดนี้กับน้องเค้กไปนะคะ เค้กเอาปะเค้กเอาปะใส่ ชุดเนี้ยเอาเถอะ <laughs> เราเล่นสำหรับวันนี้นะคะพี่อีฟต้องไปแจกแจงแล้วว่าใครจะได้อะไรไปอะเค้กได้อะไร
นี่
นั่นโหเค้กเค้กขอของที่ราคาถูกที่สุดไปเลยนะคะโอเคน้องข้าวล่ะ
อันนี้
นี่เหอะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วอยากให้เราแกะพัสดุเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์ส่งไว้ใต้คลิปเออแล้วก็ใครนะคะที่อยากจะส่งของขวัญหรือว่าของพิเศษพิเศษที่อยากให้เรามาแกะกันในวิดีโอนี้ก็สามารถส่งได้ที่ที่อยู่ใต้ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย